ยามเย็นวันนี้นะครับ จะพาพี่น้องมา ทำความรู้จักกับไม้ที่ ไม่ค่อยได้พบนะฮะ นี่ครับต้นที่อยู่ข้างในนะฮะนี่ครับ ให้ดูเปลือกของเขา เดี๋ยวยังไม่เฉลยนะฮะแต่ให้ดู ไว้ก่อน ลักษณะเปลือก มีเป็นรอย ดวงดวงนะก็คือน่าจะ เป็นเปลือกร่อนลงไปแล้วนะครับ นี่ฮะ โอ้ นะครับอันนี้คือลำต้นนะฮะลำต้นของเขา เดี๋ยวทีนี้ก็สูงขึ้นไปนู่นนะฮะตอนนี้ก็สูงสัก20 เมตรได้ นี่ครับนี่กิ่งของเขานี่ใบนะฮะ เดี๋ยวทีนี้ให้พี่น้องดูฝักเลยดีกว่า นะครับตอนนี้หน้านี้กำลังเป็นฝัก พี่น้องหลายท่านเห็นแล้วก็ร้องอ๋อนะครับน่าจะร้องอ๋อเพราะว่าน่าจะรู้จัก แต่บางท่านก็ ดูแล้วก็อาจจะยังไม่รู้จักเหมือนผมนะฮะผมเองก็เพิ่งจะเคยได้ยินชื่อมานาน แต่ ไม่เคยพบ ของจริงนะครับ เฉลยนะครับผมนี่ก็คือ กระพี้นางนวล ตระกูลกระพี้นี่มีหลายชื่อ มีหลายชนิดนะครับ ถ้าที่ผมทราบนี่มีกระพี้เขาควาย กระพี้จันแล้วก็นี่อันนี้กระพี้นางนวลนะครับ กระพี้นางนวลนี่รู้สึกว่าจะใหญ่นะครับเม็ดนี่ใหญ่ฝักใหญ่กว่ากระพี้เขาควายเขาควายจะเล็กกว่านี้ นะครับ แต่ฝักจะคล้ายๆกันแต่แตกต่างกันแค่ขนาด นะครับนี่ฮะเม็ดใหญ่มากนะครับนี่ครับอยู่ข้างในนี้นะครับ เขาก็จะออกกันเป็นพวงนะฮะออกเป็นพวงเป็นช่อนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องดูใบนะครับ นี่ฮะ ผมใช้ไม้นะฮะ เพราะว่าใช้ไม้ไผ่สอยลงมา นี่ครับลักษณะใบของเขา ปลายจะแหลมๆนะฮะออกเยื้องกันบ้างออก แทบจะออกตรงกันข้ามเลยนะครับเยื้องเล็กน้อย นะครับ เป็นน่าจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับไม้แต่ว่า มีลายที่สวยงามมากนะครับกระพี้เขาควายพี่น้องสามารถ เข้าไปที่ Google นะฮะหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ ผมเข้าไปดูแล้วโอ้โหเนื้อไม้นี่ ลายสวยมากนะครับคล้ายๆไม้พยุงเลย นะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะ หายากนะครับ ตามร้านขายต้นไม้นี่ไม่ค่อยมีเลย ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นไม้เฉพาะถิ่นหรือเปล่านะครับเท่าที่ผมศึกษาแล้วก็หาซื้อกล้าไม้เนี่ย ส่วนใหญ่กระพี้เขาควายนี่ยังพอมีนะหาได้กระพี้เขาควายกระพี้จันทร์พวกนี้นะครับหาได้อยู่แต่กระพี้นางนวลนี่ แทบจะหายากนะครับ ร้านขายต้นไม้ทั่วไปก็ไม่ค่อยมี แต่วันนี้มาเจอนะฮะ มาเจอก็เลยรู้สึกดีใจนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูต้นเล็กของเขา นะฮะต้นเล็กเมื่อสักครู่นี้ต้นมันใหญ่ไปดูค่อนข้างลำบาก อยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ต้นนี้น่าจะเป็นต้นลูก นะครับ ก็น่าจะเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับเช่นกันเช่นเดียวกับไม้พวกไม้พยุง นะครับพวกนี้ เพราะว่าฝักเป็นเหมือนรูปถั่วเลยนะครับนี่คือต้นเล็กของเขานะครับ ซึ่งก็ไม่รู้อายุสักกี่ปี นะครับ พอเป็นต้นเล็กๆอย่างนี้จะเห็นว่าแตกเป็นสะเก็ดเยอะนะฮะแต่เมื่อครู่นี้ ต้นแม่นี้ผิวเกลี้ยงเลย นะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งที่ลายสวยงามนะครับนี่ฮะ ใบของเขา ก็จะเป็นอย่างนี้แสงอาจจะน้อยเพราะว่ามันตอนนี้มันจะค่ำแล้วฮะ ต้นนี้อยู่ที่ อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวผมจะลองซูมเข้าไปให้พี่น้องเผื่ออาจจะเห็นฝักนะฮะ เห็นไหมครับ ค่อนข้างจะมองเห็นยากอยู่นะฮะ นี่ซูมสุดแล้ว นั่นคือต้นแม่ของเขานะครับก็จะมีฝัก ยังเป็นสีเขียวๆอยู่นะครับฝัก เป็นสีเขียวอยู่ ก็ยังไม่แก่นะฮะ ผมลองสอยลงมาแล้วก็ยังไม่แก่ นะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดมีต้นกล้าหรือว่ามี แหล่งนะก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับหรือว่าท่านใดที่ เคยเห็นลายไม้นะครับ มันสวยงามอย่างไร นะฮะก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยอันนี้ผมเองก็ เพิ่งเคยเห็นนะครับก็เลยอยากจะบันทึกเรื่องราวเอาไว้ เพื่อเป็นการศึกษาเรียนรู้นะครับเพราะว่า ไม่ได้พบกันง่ายๆ นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องดูฝักอีกนิดนึง นะฮะฝักมันยังเขียวอยู่แต่ว่าก็เริ่มแก่แล้วนะครับ ลองแกะดูเม็ดข้างในก็ยังเป็นสีเขียวอยู่ไม่แน่ใจว่าจะเพาะขึ้นหรือเปล่า โอเคนะครับเอามาให้เป็นการศึกษาร่วมกันนะครับผม ขอบคุณครับ